มาดูดวงนะคะของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำสัปดาห์นี้กันนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูการงานก่อนเลยละกันเรื่องของเงินแล้วก็รักก็ไปดูกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะในคอมเมนต์ การงานประจำสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันเสาร์ เทพจันทร์กุมารทอง แล้วก็รจนากับสังทองขอเปิดขยายเพิ่ม <laughs> ทศกัณฐ์ออกรบ อ่าพระพิฆเนศปังราชาโชค แล้วก็พระแม่นางกวักเออ ก็ยังดีแหละวะ อันดับแรกเลยนะ ก็คือแบบว่าในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ย คือคุณจะต้องแบบว่าทำงานอะไรก็ตามแต่นะคะ คือแบบว่ามันจะต้องใช้ในเรื่องของความคิดแล้วก็จินตนาการมากสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ บางครั้งแล้วเนี่ยค่ะ status หรือว่าสถานะการทำงานของคุณเนี่ย มันค่อนข้างที่จะสับสนแล้วก็วุ่นวายนะคะ จนบางทีคุณแบบเหมือนกับว่าเดินทางมาถึงทางแยกแล้วล่ะ ต้องเลือกแล้วล่ะว่าจะเอาวิธีการไหนดีนะคะ ระหว่างซ้ายหรือว่าขวาจะไปทางไหนดี คือต้องเลือกสักนิดนึงนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือณตอนนี้เนี่ยค่ะ คือคุณทำอะไรด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความเต็มที่ก็จริงนะคะ แต่พอถึงเวลาที่คุณแบบเบื่อเหนื่อยเซ็งแล้วแล้วก็คุณทิ้งทุกอย่างได้เลยทันทีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะต้องแบบว่าปรับสภาวะทางอารมณ์ของตัวเองตรงนี้เอาไว้ให้ดีสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดแล้วเนี่ยการทำงานร่วมกันกับคนที่มีอายุน้อยกว่าตรงนี้เนี่ยค่ะ มันอาจจะมีในเรื่องของทัศนคติที่มันไม่ตรงกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอให้คุณเนี่ยค่ะปรับจูนขึ้นกันให้ติดสักนิดนึงนะคะ มีการคุยพูดคุยกันให้มากขึ้นกว่าเดิม มีการสั่งงานให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยคุณก็จะต้องแบบว่าเป็นแบบเนี้ย คือแบบต้องทำทุกอย่างเองหมดทุกอย่างเลยนะคะ รู้ทั้งรู้นะว่ามันทำเสร็จไม่ทันหรอก รู้ทั้งรู้นะว่ามันมันแบบเออมันทำไม่ได้อะไรเงี้ย คือมันจะเป็นลักษณะแบบประมาณว่างานทุกอย่างมันจะถาโถมเข้ามาที่คุณ แล้วคุณไม่สามารถที่จะจัดเรียงในเรื่องของ priority หรือว่าความ ลำดับความสำคัญของการทำงานได้เลยอะ คือแบบว่ามันสับสนมันวุ่นวายไปหมดอะ คือแบบว่าจับแพะชนแกะมั่วอีลุงตุงนางไปหมด แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีสติมากพอแล้วแล้วก็คุณมาจับว่าอันไหนสำคัญที่สุดทำอันนั้นก่อนอะไรแบบนี้นะคะ ต่อให้คุณบอกว่ามันสำคัญหมดทุกอย่างเลย แต่คุณเชื่อเถอะว่าถ้าเกิดว่าคุณมานั่งพิจารณาดูดีๆแล้วแล้วก็มันจะต้องมีงานที่สำคัญที่สุดที่จะต้องแบบว่าทำให้เสร็จก่อนแล้วแล้วก็คุณจะเอ่อคุณจะสามารถที่จะทำให้งานนั้นๆเนี่ยประสบความสำเร็จไปได้นะคะ แล้วก็ในอีกอย่างหนึ่งนะคะ ต้องบอกเลยว่าบางคนเนี่ยนะคะอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องแบบว่าได้ทำงานแบบ work from home นะ แล้วก็ได้มีการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสวยความงาม หรือแม้แต่กระทั่งแบบว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเด็กต่างๆอะไรแบบนี้ ต้องบอกเลยว่าตีตลาดให้ดีกันแล้วกันนะคะ หรือว่าคิดพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ดีๆนะคะ ก็มันจะมีหนทางความสำเร็จให้กับคุณได้อยู่ค่ะ